เธอมีฉันก็มีนะ
อ้าวแต่ฉันมีเยอะกว่านะไปเราไปดูกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ WRN นะคะ เรามาอยู่กับร้าน Pixie in the Garden นะคะ วันนี้เราอยู่กับ สอง คนสำคัญนะคะ ที่อยู่ในวงการ Fuggler นะคะ เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองคนว่าเป็นใครกันนะคะ เริ่มจากคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสมปองนะครับหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันว่าแอดมินสมปองครับ
สวัสดีค่ะ มิ้มนะคะ หรือว่าที่คนรู้จักว่าแอดมินมิ้มนะคะ
โอเคค่ะคุณมิมและคุณปองเรียกคุณปองแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันดีกว่า ถามก่อนเลยว่าสองคนนี้เนี่ยรู้จักกันได้ยังไง เป็นเพื่อนกันหรือยังไงอะคะ
จุดเริ่มต้นก็คงมาจากแบบว่ามิ้มอะค่ะสะสมตุ๊กตาตัวนี้ แล้วตอนนั้นนะคะ ในไทยอะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วค่ะ ก็เลยลอง search Facebook ดูว่าเอ๊ะมีกลุ่มไหม ก็ไปเจอกลุ่ม Fuggler Thailand ค่ะ แล้วซึ่งเราก็ตอนนั้นดูมีสมาชิกอยู่แค่ หกสิบ คน ก็ลองกดเข้าไปดูก็จะเจอคุณแอดมินสมปองเนี่ยแหละค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณสมปองเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มนำเข้ามาแรกๆเลยเหรอ
อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ครับก็คือเริ่มจากตัวตัวแรกก็คือตัวนี้
อ๋อตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
อ่า แต่ผมจะเรียกว่าน้องม่วงยักษ์
น้อง
อ่
ตลอด
ม่วงยักษ์เป็น
า
ใช่
ชื่อของที่เราตั้งให้เขาอย่างเงี้ยเหรอ
ตั้งให้เขาอะครับผม
ทำไมถึงชอบและเป็นคนแรกๆละกันที่เปิดกลุ่มนี้ขึ้นมาคะ
อืม ตอนแรกเลยผมดูผมเป็นคนที่ชอบสะสมตุ๊กตาอยู่จนไปเห็นน้องตัวเนี้ยอยู่ในไลฟ์สดที่ที่ขายตุ๊กตาอยู่คนหนึ่งอ่า
อืม
น้องวางอยู่ข้างบนเลยนอนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วผมแบบมันคือมันมันตรงใจเลยอ่ะตอนแรกที่เราเห็นนะครับตุ๊กตาอะไรมีฟันอ่าคือคือ
อ๋อเพราะเราจะไม่ค่อยเห็นฟันแบบนี้เออ
ใช่ครับคือส่วนใหญ่ตุ๊กตาคือจะไม่ไม่มีฟันก็คือพอพอเห็นปุ๊บก็แบบต้องได้ตัวนี้
มันแบบเหมือนปิ๊งเลย
ปี <laughs> ต้องต้องได้ครับจนแบบติดต่อไปหลังบ้านกับแม่ค้าคนนั้นนะครับว่าขอซื้อได้ไหมตอนแรกพี่โอคิดว่าขายไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
เขาชื่อว่าอะไรคะ
Fuggler ครับเขาจะชื่อเต็มๆเขาคือ Funny Huggy Monster
เออ
อ่าจนเขาตัดมาจะเหลือคำว่า Fuggler อย่าง
อันนี้ถามคร่าวๆได้ไหมอย่างบางคนเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้เนาะทำไมถึงต้องหน้าตาแบบนี้มีอะไร
อือฮึ
เฮ้ยอะไรตัวไหน
แล้วเรา search จากอะไร
อ๋อ
เขาจะมีที่ที่ต่างประเทศอะค่ะมันจะมันจะเป็นกระแสมานานมากแล้ว
มีลิส
แล้วเขาจะมี list เป็น checklist ค่ะว่าเออตัวนี้ตัวนี้แล้วทีเนี้ยค่ะประสบการณ์คือการบอกว่าเรามองออกเลยอะว่าตัวเนี้ยอนาคตจะต้องเป็นตัวหายากแน่ๆ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN